สวัสดีครับ วันนี้ผู้จัดการที่สมบัติจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ Hilux Champ 2.4 Adaptive Package Gear Auto นะครับตัว Short Wheelbase คือเป็นตัวท็อปของ Hilux Champ นะครับแต่ที่อยู่ข้างๆผมสองฝั่งเนี่ยถือว่าแต่งแบบคู่แฝดแล้วกันนะครับ แต่จะมีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆกับการใช้งานลูกค้าที่แตกต่างกันครับ แต่โดยหลักๆเนี่ยจะมีการแต่งคล้ายๆกันนะครับ มาดูมาชมกันว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้ามีอะไรกันบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตัว ถ้าคันนี้ก็คือจะมีไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ส่วนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นี้มาจากโรงงานแล้ว อักษรโตโยต้าจะเป็นสีเงินนะครับ ตรงนี้ ส่วนคันนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพิ่มความแตกต่างให้กับรถก็คือติดสติกเกอร์โตโยต้าเป็นสีแดงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ว่าโดยด้านหน้าก็เป็นไฟตัดหมอก LED แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ LED อันนี้ก็ไฟตัดหมอกติดเพิ่มนะครับ ส่วนไฟโปรเจคเตอร์มาจากโรงงาน อันนี้ก็คือตัว อีกคันหนึ่งนะครับ ผมมาดู ตรงกลางเลยดีกว่าจะได้ให้เห็นทั้งสองฝั่งไปพร้อมกันนะครับ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว บันไดนะครับ ผมก็มีให้เลือกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสั้นนะครับ บันไดข้างตัวสั้นมันจะพอดีกับหัวเก๋งนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นบันไดแบบยาวนะครับ เป็นแบรนด์ Outlander อันนี้เป็นบันไดเหล็กเหมือนกัน แต่มีความยาวมากขึ้น แต่อันนี้ก็คือ ลูกค้าจะเพิ่มส่วนต่างขึ้นมานะครับ เรื่องบันไดข้างนะครับ ตัว บันไดส่วน ล้อกับยางนะครับ มาดูล้อกับยาง ล้อนะครับ เดิมโรงงานจะเป็นขอบ 14ครับไม่สวย แต่อันนี้ก็คือจัดทรงในสไตล์ออฟโรดนะครับ ยกขึ้น2 นิ้วนะครับ หน้าหลัง 2 นิ้วนะครับ ให้รถคันนี้มีความหล่อความเท่เพิ่มขึ้นนะครับลุยได้นะครับ ในสไตล์ออฟโรดนะครับ ยางและล้อคือจะขยับเป็น ขอบ 16 นะครับ ผมจะเป็นซีรีส์ 2 4 5 70 16 นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยกนะครับ มันจะติดซุ้มนะครับ ก็คือต้องยก แล้วก็จัดทรงอันนี้ครับ ตัว ล้อแม็กก็เลือกลายได้ครับ อันนี้เป็นยางลายระฆังนะครับ แล้วก็ตัวยางจะเป็น all terrain นะครับผมอันนี้นะครับเราเสริมโช้คด้านหน้านะครับ ยกขึ้น ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นล้อแฮมเมอร์นะครับ ขอบ 16 เหมือนกันนะครับ สไตล์ออฟโรดเหมือนกันนะครับ ยางก็เป็น 245 ตัว 70 16 เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ลายนะครับ ส่วนลายยางตัวยางถ้าอยากได้ แบบไหนสามารถปรับเปลี่ยนอัปเกรดเพิ่มเติมได้ครับตัวยาง สองฝั่งเลยนะครับผมมาดูภายนอก ตัวคอกนะครับผม ตัวคอกจะมีให้แบบเลือก2แบบนะครับแบบสูงเสมอเก๋งตัวนี้นะครับผม แต่แบบนี้จะเปิดลงไม่ได้นะครับจะเปิดลงไม่ได้จะเป็นคอกล็อกตายครับแต่อีกฝั่งนึงนะครับตัวนี้จะเป็นคอกแบบ เปิดได้3ด้านครับคอกที่เปิดได้ก็คือพื้นจะ ไม่แตะพื้นนะครับผมเพราะว่าที่เขาล็อกเปิดไม่ได้เพราะว่าถ้าคอกเสมอเก๋งมันจะเปิดแล้วมันจะชนพื้นนะครับตรงนี้ถ้าลูกค้าต้องการแบบเปิดได้ก็ต้องเป็นคอกเตี้ยตัวนี้ครับผม นะครับแล้วแต่การใช้งานส่วนข้างหลังก็สามารถถอดได้นะครับ มีตัวล็อกไว้ให้นะครับผมตัวข้างหลังนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว คอกคนละแบรนด์นะครับอันนี้จะเป็น Outlander นะครับส่วนข้างหลังก็จะมีกล้องถอยนะครับ กล้องถอยติดตั้งเพิ่มขึ้นมาให้ทั้งสองคันเลยครับมีกล้องถอยตรงนี้ นะครับผม คันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมาเรามาดูภายในครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายในนะ มีการอัปเกรดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับผม ให้เทียบสองฝั่งเลยนะครับเอาฝั่งไหนดีก่อน ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว รีโมทกุญแจรีโมทแล้วก็ระบบ central lock นะครับติดตั้งเพิ่มเติมเป็นแบบ jackknife key นะครับ แบบนี้เหมือนกุญแจรีโวเลยนะครับกางขึ้นมาก็เสียบสตาร์ทได้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวหน้าปัดนะครับ จะเป็นเรือนไมล์ Rocco นะครับผมตรงนี้ นะครับเรือนไมล์อัปเกรด Rocco ขึ้นมานะครับมีจอ MID นะครับจอ MID แสดงข้อมูลการขับขี่ นะครับผมติดตั้งเพิ่มเติมแล้วก็ตัว พวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมฝั่งนี้จะควบคุมเครื่องเสียงได้เครื่องเสียงก็จะเป็นจอ Android นะครับดูหนังฟังเพลงได้ครับจะเป็นจอขนาด9นิ้วนะครับผมตรงนี้ติดตั้งอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาเพื่อความสะดวกในแล้วก็การใช้งานนะครับเพราะว่าคันนี้ลูกค้าก็ขับใช้งานเองนะครับผม อันนี้ต่อมานะครับสังเกตไกลๆก็จะเป็นมือโหนเสา A นะครับพร้อมตัวครอบนะครับผมเพราะว่าจริงๆ Hilux Champ มันจะล้นๆมามันดูไม่สวยครับแล้วก็เวลาขึ้นลงเวลาเรา ยกสูงเราต้องใช้ตัวมือโหนประกอบในการขึ้นลงนะครับเพื่อความปลอดภัยก็ติดตั้งเพิ่มครับมือโหน นะครับส่วนกล้องบันทึกหน้าก็เป็นของ Pioneer นะครับอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัว Eco Power ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับใช้งานได้จริงนะครับ ตัว สัญลักษณ์จะขึ้นที่หน้าปัดนะครับอันนี้ก็คือติดตั้งเพิ่ม ให้กับลูกค้านะครับ อันนี้ก็อีกอย่างอัปเกรดเพื่อความสะดวกสบายครับ คือ Hilux Champ เบาะที่มาจากโรงงานจริงๆมันถ้าพูดตรงๆมันนั่งไม่สบายเลยครับผมปรับอะไรก็ไม่ได้ครับผมอันนี้ก็ลูกค้าก็อัปเกรดเป็นเบาะ รีโวแบบมีหัวหมอนนะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันจะกระชับนะครับ เวลานั่งก็สบายนะไม่เมื่อยครับ นานๆขับไกลๆไม่เมื่อยนะครับผมมีตัวปรับเหมือน ตัวรีโวเลยนะครับผมแล้วก็เย็บ เรื่องลวดลายแล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ก็คือปักโลโก้โตโยต้าเดี๋ยวคราวนี้เราอีกคันนึงมาดูเทียบกันนะครับว่า ตัวเบาะนะครับลูกค้าเลือกแบบได้นะครับ มาดูกันคันนี้นะครับ คันนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับดีกว่านะครับ หรือว่าดูฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้เบาะนะครับ เบาะจะเป็นตัว รีโวเหมือนกันครับ แต่ว่าคันนี้จะเพิ่มความสปอร์ตนะครับ เพิ่มความสปอร์ตเป็นตัว GR นะครับ ปัก GR เหมือนกันครับ ดูเบาะก่อนก็ได้ครับ GR แล้วก็เดินตะเข็บแดงนะครับ เดินด้ายตะเข็บแดงครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ตัวนี้ตัวเบาะเนี่ยลูกค้าเลือกแบบเลือกลายได้นะครับผมแล้วก็ตัว ต่อมานะครับจอเหมือนกันครับกับคันเมื่อกี้คือ ดูหนังฟังเพลงได้ครับ เป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตัวหน้าปัดก็เหมือนกันนะครับผมหน้าปัดก็เหมือนกันทั้งสองคันเป็นหน้าปัดสไตล์ Rocco นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมกุญแจ รีโมทเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยทั้งสองฝั่งเพียงแต่ว่าต่างกันที่การตกแต่งตัวเบาะนะครับ ลูกค้าชอบแบบนี้ก็จัดให้แบบนี้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาก็มือโหนนะครับ มือโหนเสา A เพื่อความเท่แล้วก็ความปลอดภัยในการใช้งานนะครับเหมือนกันนะครับรถ2คันนี้จะตกแต่งเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ ตัวเบาะที่ เลือกแบบแล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับผมทางนี้ ครับ ตัว รถนะครับ โดยรวมก็ยกสูงจัดทรงเหมือนกันทั้งสองคันนะครับ ต่างกันที่ รายละเอียดด้านหลังอย่างที่ผมบอกก็คือคอกนะครับอันนี้เราพาชมทั้งสองคันแล้วนะครับผม นะครับดูรถเรียบร้อยแล้วโปรโมชั่นนะครับ จริงๆ Hilux Champ เริ่มต้นดาวที่ 5% นะครับของราคารถ ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งก็สามารถ เอาไปรวมในยอดจัดได้ครับ มันจะมีส่วนที่แถมกับส่วนที่เอาไปรวมในยอดจัดได้ เพื่อจัดออกมาให้รถคันนี้หรือทั้งสองคันนี้มีความมีหล่อเท่แล้วก็ตรงจุดประสงค์ในการใช้งานของลูกค้านะครับผมดอกเบี้ยก็จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้ารายละเอียดจริง ๆ ก็อยากให้ลูกค้าทักทายมาในหน้า โปรไฟล์นะครับผมหรือว่าเบอร์ที่ขึ้นโชว์ในหน้าจอนะครับเพื่อลูกค้าจะได้เห็นรายละเอียดข้อมูลชัดเจนว่ามีการแต่งแบบนี้สไตล์แบบเนี้ยใช้เงินออกรถเท่าไหร่แล้วก็ผ่อนเท่าไหร่เงี้ยนะครับรายละเอียดมันจะชัดเจนกว่านะครับเพราะว่าจะเสนอไปในคลิปมันจะค่อนข้างเยอะนะครับก็ลูกค้าทักทายมานะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับ add ไลน์นะครับไลน์ Official ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอ SI พิเชษนะครับหรือว่าตอบข้อมูลไม่ทันใจก็ทักทายมาโทรมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยว นำเสนอลูกค้าให้นะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าก็อยู่ เชียงรายเขาก็สั่งที่ผมแล้วก็ขึ้นรถสไลด์ไปส่งครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ครับผมคันนี้ก็อยู่กรุงเทพใกล้ๆก็มารับเองนะครับเรื่องไฟแนนซ์เรามีบริการไฟแนนซ์ถึงที่บ้านที่ทำงานนะครับทุกจังหวัดมีไฟแนนซ์บริการนะครับไม่สะดวกมารับรถก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านได้เลยเรียกว่าเราบริการแบบ one stop service นะครับเรื่องการขายไม่ต้องห่วงแล้วก็รถโตโยต้าทุกคันนะครับสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับผมส่วนประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผมก็แจ้ง cover คุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับก็คือเคลมได้ครับว่าการใช้งานตรงไหนถ้า อยู่ในรับประกันอยู่ในประกันก็คือสามารถเคลมได้หมดนะครับทักทายมานะครับผู้จัดการพิเชษยินดีให้ข้อมูลนะครับผม วันนี้ก็ มาพบกับ <laughs> จบกับ Hilux Champ คู่แฝดแบบนี้ครับสวัสดีครับ